น้ำเรืออะไรนั่น ล้างน้ำค้างครับแต่น้ำแห้งครับ อยู่ดีๆน้ำหมด เขาเปิดน้ำที่ไหนหรือเปล่า ล้างน้ำค้างออกแต่เช้าแล้วนะครับ <laughs> เสร็จพอดีแหละ ฮะ เขาดึงน้ำหรือเปล่าดึงน้ำหรือเปล่าพี่
เปิดเปิดพร้อมกัน
ล้างน้ำค้างยังไม่เสร็จนะครับ ตอนนี้ก็หนึ่งโมงครึ่งแล้วนะครับ หนึ่งโมงครึ่งแล้วนะครับผมพี่ธนงล้างผักยังไม่เสร็จ
มีคนเงาหวยว่ะ
น้ำ
ต้ม
น้ำมันอ่อนก่อนนะครับ ไหลไหมนะ
มาก็ได้ ที่ยาที่ที่ตาย เขา
ครับผม
ลูกชายมันไปทิ้งเขาก็
กินข้าวก่อนครับ ครับ กินข้าวก่อนครับกินข้าวก่อนแล้วค่อยมาใหม่ สักพักครับ
มันเป็นเบาหวาน
โอ้
ขนาดบอกว่ามันกินแล้วจำ
<laughs> จะหิวไวเนาะ แต่มาแต่เช้าเลยครับ เดี๋ยวอยู่ไม่ไกลนะครับผม แหม รายแรกเลยนะครับ มาแต่เช้าเลยครับพี่น้องเอ้ย ออกไปกินข้าวกันนะครับว่า คุณหมอยังไม่ทำการรักษาครับ ไปกินข้าวก่อนครับผม แล้วก็มาใหม่นะครับผม ค่อยมาใหม่ค่อยมาใหม่ อ่า อันนี้ผมก็นั่งเตรียมเอกสารรอนะครับ นั่งเตรียมเอกสารรอนะครับรอพี่ๆเขา อยู่ที่ หน้าห้องพักนี่นะครับ เอกสารต่างๆนะครับไว้กรอกประวัติ เอาเครื่องวัดความดันนะครับ เครื่องตรวจ เอ็น ที เค ในตะกร้านะครับ ดูบรรยากาศยามเช้าๆไว้ด้วยครับ
ไม่ได้พกเพราะว่ามันหาย เดี๋ยวเราไปใช้ชนก่อน ตาด่าเลย โอ้ยเมื่อยขับรถมาว่า เขาก็จะพายไปกับเราได้ มันหายหนูก็ได้ถือ
มันใส่กระเป๋าไว้เว้ย
ใส่กระเป๋าไว้ละตรงหน้าลืมหลังผีไปทั่วที่
นี่แหละเท่าเราเป็นนี่สิล่ะ
ขับรถไปบ้านเด้วะไอ้ พาไปเนี่ย ไอ้ พาไปเนี่ย ไปบ้าน
เหียนขั้นครับรถ
เจ็บท้อง
เดี๋ยวมาอย่างบัตรประชาชนเนี่ยมาอย่าง
เอาก็เจ็บไว้เอา
เออ ลืม แมน
โอ้มือขับรถไป
วันนี้ต้องเตรียมบัตรประชาชนนะครับเพราะเขาจะเก็บสำเนา ทุกๆคนเลยนะครับ
ฮะ เมื่อยขับรถเลยเมื่อยดีเลยพี่อ่ะ โอ้
เด็กหญิงเหียนลืมบัตรนะครับ
เฮ็ดเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ก็บ่บ่บอกเฮ็ดแน่นี่ก็ได้
แต่ก็ยังผู้ใดยังมือเท่าแรกเท่าแรกสมัครขึ้นไม่กลุ่ม
เออ ค่าค่าค่ายุ่นดิ
จ้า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 ผู้ใดจ้า
อืม
จ้าทำไม
จ้าย่างดี
เขาบอกจ้าอย่างเดียวลงมือเท่าแรกเท่าแรก
อืม จ้าจ้าแต่ว่าหลง
แม่มันก็บ่บอก
ลืมบัตรประชาชนนะครับเพราะว่าวันนี้ต้อง เอาบัตรประชาชนมาถ่ายสำเนานะครับทุกคนเลยนะครับพนักงานที่นี่เนี่ย เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆครับ
ถูกเลย ที่เขาสองอาทิตย์เท่านั้นแหละ ขับรถเมื่อยอะไรเมื่อย
น้ำมาแล้วนะครับ พี่ตนงของเราก็สวยต่อครับผม นี่ครับ ล้างน้ำค้างนะครับเป็นการล้างน้ำค้าง ไม่ให้ใบบันด่างนะครับ ต้องล้างออก ถ้าน้ำค้างติดเนี่ยตอนสายๆนะครับใบมันจะด่างนะครับ
ไม่เริ่มเย็นแล้ว
ใบมันจะด่างนะครับผม มันจะไม่สวยครับ แสดงว่าอากาศหนาวนะครับดูพี่ธนงมีควันด้วยครับอากาศหนาวมากเลยนะ <laughs> ชื่อหนาวมากนะครับอากาศหนาวอากาศหนาวนะครับ มีคนไข้ก็มาแล้ว มาแล้วออกไปกินข้าวก่อน ข้างหลังด้วยเด้อ ข้างหลังด้วยนะ โอ้ อะไรหวยมันไปออกตัวเดิมอ่ะ โอ้ถ้าผมซื้อตัวเดิมผมได้เงินใช้อีกดิ โอ้ โคตรเบื่อเลย ใช่ ถ้ารู้เงี้ยผมส่งโพยตัวเดิมไปยังจะได้กินอยู่ ไปเที่ยวประเทศลาวครับพี่น้องเพื่อน เฮ้ ซอยเรือประเทศลาวนะครับ <laughs> ว่าแต่ได้ลุ้นนะครับว่าแต่ได้ลุ้น นี่ก็ รุ่นที่ เก็บเก็บออกได้นะครับก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับใกล้จะหมดแล้วนะครับก็เหลือรุ่น รุ่น เอาเลยเอาเลย ไม่เป็นไร เอา ไม่เป็นไรหรอก เออนั่นแหละ พี่ตะนงก็ไปยืนฝั่งนู้นดิชินมาฝั่งนี้เออ กลับฝั่ง ช่างมันกระจกอะ ไม่ได้เข้าไปหรอกในห้องอะ ใช่ ฉีดล้างฝุ่นก็ยังดี เพื่อความสวยงาม นี่ครับก่อนผู้ป่วยจะมานะครับ ก่อนผู้ป่วยจะมาครับอ่าก็เป็นการเตรียมพร้อมนะครับ ใน หลายสิ่งหลายๆอย่างหลายๆด้านทั้ง กับข้าวนะครับแล้วก็ มาทำความสะอาดพื้นที่นะครับ ทำความสะอาดข้างนอกข้างในนะครับเช็ดพื้น กวาดพื้นนะครับ ถูพื้น จัดที่หลับที่นอนนะครับอยู่ข้างในนะครับ ก็เริ่มทยอยมาแล้วนะครับ ก็เหลืออีกสองท่านนะครับที่ยังไม่มา สองท่านยังไม่มานะครับส่วนผมก็มาจัด นี่รอนะครับ จัดเอกสารจัดอะไรรอนะครับ รอพี่ๆเขานะครับ ทำเท่าที่ทำได้นะครับ แล้วก็นั่งทำคลิปให้ดูด้วยครับ มันอาจจะไม่ค่อยมีสาระนะครับแต่ เราให้ดูบรรยากาศก่อนจะเริ่มงาน ดูบรรยากาศก่อนจะเริ่มงานกันนะครับโอ้ย้อนแสงก็จะมืดๆนะครับ ก็จะมืดๆหน่อยนะครับ ครับ นี่ก็จะเป็นที่จอดรถนะครับ กว้างขวางครับจอดสิบล้อได้ประมาณสิบคันครับ เออ จอดสิบล้อได้ประมาณสิบคันครับผม เห็นในเบื้องหน้านะครับ จอดสิบล้อได้ประมาณสิบคันครับ ตรงที่จอดไอ้ปลูกผักนี่แต่ก่อน มันก็จะเป็นที่จอดรถเก่านะครับ แต่ก่อนเนี่ย เป็นที่จอดรถนี้เอามาปลูกผักนะครับลองทำผัก ไว้ เป็น รายได้เสริมนะครับรายได้เสริม ลองทำดูนะครับเพราะว่า พี่ปูท่าน มาสายนี้นะครับแต่ก่อน มาสายนี้อยู่แล้วนะครับ ท่านมาทางด้านการเกษตรอยู่แล้วนะครับ นี่ ผลออกมาก็สวยของท่าน สวยนะครับ ก็ ขายไปหลายรุ่นแล้วนะครับขายไปหลายรุ่นแล้ว ได้เงินไปหลายหมื่นแล้วนะครับไม่ใช่ธรรมดานะ เนี่ยพื้นที่เล็กๆแค่นี้นะครับแต่ว่า ท่านทำหมุนเวียนตลอด ได้ขายทุกวัน ขายทุกวันทุกวันนะครับ ขายให้ผู้ป่วยบางทีก็ร้านปลาเผานะครับละแวกนี้นะครับเขาโทรมานะครับ โทรมาซื้อนะครับเขาเห็นนะครับ เขาเห็นเขาโทรมาซื้อนะครับ จะประมาณนี้นะครับ จะประมาณนี้นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม